ต้องฟังหูไว้หู พรรคพลังประชารัฐเปิดศึกแฉแหลก ขุดคุ้ย คดีดังสถานเมือง ดิไอคอน ธุรกิจเล่ขายฝันหลอกเงินประชาชน แฉว่ามีอดีตนักการเมืองพรรคเพื่อไทยระดับปลายแถวยันระดับหัวแถวเข้าไปมีเอี่ยว ขย่มคีย์แมนพรรคเพื่อไทยเต้นผางต้องออกโรงมาชี้แจงและตอบโต้เปิดเกมแฉแหลกก่อนโดยพลตำรวจโทปิยะต๊ะวิชัย โฆษกพรรคพลังประชารัฐบอกใบ้ชื่อย่อหกเทวดาดิไอคอนมีความเชื่อมโยงกับพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะสออด ที่สำคัญจากการขุดคุ้ยประวัติของนักการเมืองสเจ้าของคลิปเสียงหลุดฉาวตบทรัพย์บอสพออดีตเด็กในคาถาลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเคยเป็นผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการร้องทุกข์ของกลุ่มสามมิตรและได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมข้อมูลแฉของโฆษกพรรคพลังประชารัฐกระทบชิ่งไปยังอดีตบิ๊กบอสกลุ่มสามมิตรที่รู้กันดีหมายถึงสมศักดิ์เทพสุทิน ทั้งนี้พลตำรวจโทปิยะต๊ะวิชัยยังเอ่ยถึงบอสแซมและบอสก้องเคยเป็นผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยดังนั้นพรรคเพื่อไทยจะหลีกหนีเรื่องนี้ไม่ได้และจะมาบอกว่า นักการเมืองสจะไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มสามมิตรหรือพรรคเพื่อไทยไม่ได้นอกจากนี้ยังแฉอีกว่าเรื่องดิไอคอนถูกเพิกเฉยมาตลอดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้อย่างไร ไปเปิดดูชื่อกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคสภาผู้แทนราษฎรไม่ทราบว่าชื่ออะไรแต่ชื่อย่อมอยู่พรรคเพื่อไทยส่วนเลขาธิการกรรมาธิการตอนนี้เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ประธานสภาผู้แทนราษฎรจะกล้าสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้ตรงไปตรงมาหรือไม่ เรื่องแฉหกเทวดาดิไอคอนขย่มพรรคเพื่อไทยพาเหรดกันออกมาตอบโต้อาทิภูมิธรรมเวชยชัยคีย์แมนรัฐบาลเพื่อไทยสวนกลับเรื่องนี้อย่าคาดเดาต้องอยู่บนความเป็นจริงซึ่งกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมพร้อมทำหน้าที่อยู่แล้ว ขณะนี้คดีดิไอคอนอยู่ในกระบวนการยุติธรรมหากเกี่ยวข้องกับใครจะยึดผลประโยชน์ประชาชนเป็นหลักดังนั้นขอให้พรรคพลังประชารัฐนำข้อเท็จจริงมาดูพร้อมย้ำว่าวันนี้อยู่กับความเป็นจริงและเป็นห่วงเรื่องดราม่าอย่าให้ดราม่ามากำหนดความเป็นจริงอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้สมศักดิ์เทพสุทินคีย์แมนพรรคเพื่อไทยเคยออกมายืนยันว่าไม่ได้พานักการเมืองสคนดังกล่าวเข้ามาในวงการการเมืองอย่างแน่นอนเพราะตำแหน่งกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีตั้งโดยคณะรัฐมนตรีและเสนอมาโดยพรรคการเมือง ขณะที่มนพร เจริญศรี สสพรรคเพื่อไทยในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมที่ถูกพาดพิงเทวดาอักษรย่อมในกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคกางเอกสารแจ้งผลดำเนินการไกล่เกลี่ยเรื่องราวร้องทุกข์จากผู้เสียหายกับดิไอคอนต่อสื่อมวลชนยืนยันความบริสุทธิ์พร้อมโต้กลับพรรคพลังประชารัฐยืนยันว่าบอสแซมหรือยุรนันท์ ภมรมนตรีออกจากพรรคไปนานแล้วส่วนจะไปทำธุรกิจส่วนตัวไม่เกี่ยวข้องกับพรรคหรือโยงกับอดีตกลุ่มสามมิตรสมศักดิ์เทพสุทินยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยมีแต่สสไม่มีเทวดาพร้อมกับสวนกลับว่าปกติคนที่ไม่ดีก็จะไปอ้างคนที่ดีเพื่อเป็นเกราะกำบังให้กับการกระทำความผิดให้กับตัวเองเพราะฉะนั้น ต้องย้อนกลับไปดูตัวเองว่าตัวเองได้ทำอะไรไว้ให้กับประชาชน
ทางพรรคพลังประชารัฐมีการคล้ายๆกับว่าปล่อยอักษรย่อมาซึ่งซึ่งซึ่งอาจจะมาพาดพิงถึงท่านมณพรด้วยอะค่ะ ในฐานะที่ตอนนั้นเคยเป็นกรรมาธิการเอ่อสคบ ค่ะ
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อก็ขออนุญาตนะคะ ก็คงจะมีตัวย่อมอม้าอ่าสองตัวนะคะ มอม้าตัวแรกก็คงจะหมายถึงท่านประธานมานะโลหะกิจวนิชอดีตสส พรรคเพื่อไทยจังหวัดชัยภูมินะคะ แล้วก็ดิฉันเองมณพรเจริญศรีในฐานะประธานอนุกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภค ซึ่งอย่างนี้ค่ะเมื่อประมาณวันที่ สิบสอง ธันวาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยมีพี่น้องประชาชนจำได้ว่าชื่อท่านพัชรินทร์ โกมลกุลจาก จังหวัดชลบุรีน่ะมาร้องต่อคณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภค เรื่องของการสมัครเป็นสมาชิกของตัวแทนจำหน่ายของบริษัท ดิไอคอน แล้วก็มีการจ่ายเงินไปประมาณ สองแสน กว่าบาท แล้วก็จะต้องได้ยาสีฟันนี่ประมาณ หนึ่งพัน ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หลอด แต่ปรากฏว่าบริษัทเนี่ยได้รับยาสีฟันแค่เพียงแค่ ห้าสิบ หลอด เขาก็เลยคิดว่าการที่สมัครเป็นสมาชิกแล้วก็ได้รับสินค้าที่ไม่ตรงตามสัญญาเนี่ยก็อาจจะเกรงว่าจะถูกหลอกลวงนะคะ ก็เลยมาร้องต่อสคบนะคะสำนักงานสคบ แล้วก็ไม่มีความคืบหน้าก็เลยมาร้องต่อกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภค ซึ่งในขณะนั้นท่านมนัสโลหะกิจวนิชเห็นว่าเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องก็อยากจะให้เรื่องนี้ผ่านทางอนุก่อนให้กลั่นกรองกลั่นกรองก่อน ซึ่งต้องขออนุญาตนำเรียนสื่อมวลชนนะคะว่า กรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่ากรรมาธิการทุกคณะเนี่ยตั้งโดยบุคคลซึ่งประกอบไปด้วย สามสิบห้า คณะสภาผู้แทนราษฎร เรามีหน้าที่เวลาพี่น้องประชาชนเดือดร้อน คณะกรรมาธิการมีหน้าที่สืบค้นหาข้อเท็จจริงนะคะ แล้วก็มีลักษณะนอกจากสืบค้นหาข้อเท็จจริงแล้ว ก็จะต้องเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มีผลต่อการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมารับทราบ แล้วก็ดำเนินการไปตามกระบวนของกฎหมายนั้นๆ ซึ่งพอท่านประธานมานะส่งมาให้ดิฉันเป็นประธานนะคะ ท่านประเสริฐพงษ์เนี่ยเป็นรอง ขณะนั้นตอนนั้นเป็นฝ่ายค้านนะคะ อยู่ทั้งพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคก้าวไกลเราก็เชิญนะคะผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่า จะเป็นสคบนะคะแล้วก็ผู้ผู้ร้องตอนนั้นนะคะผู้ร้องเนี่ยมีภูมิลำเนาอยู่จังหวัดชลบุรีเขาก็ไปแจ้งความที่สภ.
ที่
ที่
สภอยู่ในพื้นที่นั่นนะครับ
อยู่ในพื้นที่ แล้วก็สคบแล้วก็สถานีรวมทั้ง หน่วยงานบริษัทดิไอคอนเนี่ยเชิญมาให้ปากคำ การให้ปากคำของเราก็เราใช้ระยะเวลาเพียงแค่ประมาณหนึ่งเดือนเรารับเรื่องร้องประมาณวันที่ยี่สิบ ยี่สิบธันวานะคะ เราก็ได้สืบสวนหาข้อเท็จจริงรวมทั้งสิ่งที่เขาต้องการก็คือคุณพัชรินเนี่ยเขาต้องการว่าหนึ่งขอคืนสินค้าที่เป็นยาสีฟันสองขอให้บริษัทเนี่ยคืนเงินให้ ตามเต็มจำนวนนะคะก็เลยเป็นที่มาของการไกล่เกลี่ยว่าจริงๆก็กำชับนะคะว่าสคบเนี่ยควรจะไปกำชับเรื่องของการโฆษณาชวนเชื่อ ว่าการโฆษณาชวนเชื่อว่าบริษัทหรือว่าใดที่ขายผลิตภัณฑ์ก็ให้ตรวจสอบคุณสมบัติแล้วก็ผลิตภัณฑ์ว่าสินค้าเหล่านั้นมีคุณภาพหรือไม่สองในเรื่องของการขายตรงเนี่ยก็คงเป็นความพร้อมพร้อมใจของผู้ที่สมัครเป็นสมาชิกแต่ตอนนั้นทราบว่าการขายตรงของผู้ที่คุณพัชรินน่ะเขาบอกว่าสิ่งที่เขาต้องการขายตรงคือเขาอยากมีรายได้เพิ่มเพื่อมาเลี้ยงดูครอบครัวแต่มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเพราะปรากฏว่าการชำระเงินในล็อตแรกเนี่ยไม่สามารถที่จะรับสินค้าคืนตั้ง ยาสีฟันตั้ง หนึ่งพันห้าร้อย หลอดแต่ให้เขาห้าสิบหลอดเพราะก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาหลอกลวง เราก็ใช้ ที่ประชุมกรรมาธิการนะคะ รับทราบข้อมูลในที่สุดก็มีการไกล่เกลี่ยกันระหว่าง
ดิไอคอน
ดิไอคอนกับผู้ร้องนะคะก็เลยส่วนสคบเนี่ยก็เป็นตัวกลางที่จะรับเจรจาแล้วก็ไกล่เกลี่ยแล้วก็มีการคืนเงินเต็มจำนวนนี่คือเรื่องที่ทาง
กับผู้ร้อง
อาจจะบอกว่ามามอม้าก็คือมณพรแล้วก็อีกมอม้าหนึ่งก็คือท่านมานะโลหะกิจวณิชเราก็หลังจากที่ไกล่เกลี่ยเสร็จเราก็รายงานผลไปที่คณะกรรมาธิการชุดใหญ่ว่าขณะนี้ผู้ร้องได้ไม่ติดใจแล้วก็มีหนังสือเป็นเอกสารนะคะเดี๋ยวฉันจะแจกเอกสารให้กับสื่อมวลชนตั้งแต่รายงานการประชุมครั้งแรกจนเรื่องไกล่เกลี่ยกับสคบรวมถึงหนังสือที่เขาขอถอนเรื่องนะคะผู้ที่ได้รับความเสียหายขอถอนเรื่องออกจากกรรมาธิการค่ะ
ก็คือว่าเรื่องนี้เนี่ยเราดำเนินการไปตามขั้นตอนของกรรมาธิการแล้วไม่ได้มีการดองหรือว่าพยายามที่จะให้แบบเหมือนจบเรื่องโดยที่ไม่สืบสวนต่ออย่างนี้ถูกไหมคะ
ไม่มีการดองค่ะเพราะเราคิดว่ากรรมาธิการทุกคณะของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเราต้องเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนเมื่อพี่น้องประชาชนเดือดร้อนและเขาต้องการเงินคืนเนี่ยเราก็เร่งรัดทั้งบริษัทดิไอคอนมาเจรจาแล้วก็เร่งรัดในการที่จะเอาเงินคืนให้กับผู้ถูกร้องซึ่งขออนุญาตไล่ไทม์ไลน์นะคะเรารับเรื่องร้องเรียนจากกรรมาธิการเนี่ยสิบสามธันวาคมเราก็มีการประชุมต่อมานะคะก็คือสิบสองมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วมีการไกล่เกลี่ยกันในวันที่ยี่สิบมกราคมจนกระทั่งหนังสือขอร้องขอถอนเอกสารเนี่ยก็คือลงวันที่ยี่สิบมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกใช้ระยะระยะเวลา พิจารณาเรื่องนี้เพียงแค่ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกเรื่องเวลาเรื่องเข้าสู่คณะกรรมาธิการ คุ้มครองผู้บริโภคเรื่องที่เป็นปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนน่ะมันจะมีลำดับของการรับเรื่องร้องเรียนนะคะปกติเนี่ยกรรมาธิการก็จะพิจารณาเรื่องที่เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจะไม่มีการดองเรื่องแต่อย่างใดเพราะว่ามันจะมีเลขที่รับของหนังสืออยู่ค่ะ
ประเด็นที่พลังประชารัฐเนี่ยพยายามที่จะเหมือน เชื่อมโยงกับกรรมาธิการแล้วก็เชื่อมโยงกับพรรคเพื่อไทยด้วยอย่างเงี้ยค่ะเป้าหมายเขาเรามองแล้วเนี่ยต้องการจะแบบเหมือนโบยเรื่องนี้มาให้ทางพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า
ดิฉันไม่ทราบแต่ว่าในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ย ในฐานะที่ดิฉันเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย คนที่ให้ข่าวก็ยังไม่ได้เข้าใจระบบเพราะว่าอำนาจของกรรมาธิการไม่น่าไม่ได้อำนาจของการเอาถูกเอาผิดแต่กระบวนการที่ตรวจสอบกระบวนการที่ทำก็คือในขณะนั้นผู้ดิฉันเองสองท่านเนี่ยเป็นสสฝ่ายค้านด้วยด้วยซ้ำพรรคพลังประชารัฐคือพรรคที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องไปสืบค้นต่อว่าหลังจากบริษัทนี้มีลักษณะฉ้อโกงพี่น้องประชาชนหรือไม่สองในเรื่องของออยก็ต้องไปตรวจสอบสินค้าว่าสินค้ามีคุณภาพหรือไม่อย่างไรนะคะในกระบวนการของกฎหมายก็จะเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบค่ะ
ในทางทางปฏิบัตินะครับ มีคนติดต่อมาขอเคลียร์ไหมครับ ตอนช่วงนั้นนะครับ
อ๋อไม่มีค่ะอาจจะว่าเห็นหน้าสองท่านก็คงไม่มีใครกล้ามาขอเคลียร์อะไรค่ะ
มองว่า
เพราะขนาดนั้นเป็นฝ่ายค้านด้วยค่ะ
มองว่าเป้าประสงค์ของคนที่ออกมาให้ข้อมูลแบบนี้นี่ต้องการอะไรครับ
ฉันตอบแทนไม่ได้แต่ลักษณะที่คนที่มาให้ข่าวก็คงจะรู้อยู่แก่ใจว่าท้ายที่สุดขณะที่ตัวเองเป็นพรรครัฐบาลแกนนำจัดตั้งรัฐบาล เหตุไฉนคุณปล่อยให้ปัญหาเหล่านั้นเรื้อรังแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนถึงขนาดนี้
มีการพูดถึงคนในพรรคเพื่อไทยด้วยอย่างตัวบอสแซมที่ที่เคยเป็นผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยเองว่ามีความเชื่อมโยงมันมันทำให้มีน้ำหนักมากขึ้นไหมครับอย่าง
ในส่วนของ ท่านคุณแซมนี่เขาก็ออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยมาตั้งนานแล้วค่ะไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยแต่อย่างใดส่วนของการทำธุรกิจส่วนตัวนั่นก็เป็นเรื่องของบุคคลไม่ได้เกี่ยวกับพรรคแต่อย่างใดค่ะ
มีการเชื่อมโยงถึงกลุ่มสามมิตรค่ะที่ตอนนี้อยู่ที่พรรคเพื่อไทยด้วยอะค่ะนี้มันมีความเชื่อมโยงอะไรสำหรับทางพรรคเพื่อไทยที่จะแบบทำให้บอสใหญ่เนี่ยที่จริงแล้วไม่ได้อยู่ในพลังประชารัฐแต่อยู่ในเพื่อไทยแทนอะไรเงี้ยค่ะ
ในเรื่องของกลุ่มสามมิตรเมื่อวานนี้ทราบว่าท่านสมศักดิ์ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนไปแล้วนะคะปกติคนที่ไม่ดีอะค่ะก็จะไปอ้างชื่อคนที่ดีเพื่อจะเป็นเกราะกำบังให้กับการกระทำความผิดของตัวเองเพราะฉะนั้นก็ต้องย้อนกลับมาดูตัวเองนะคะว่าตัวเองเนี่ยได้ทำอะไรไว้กับพี่น้องประชาชนซึ่งเราเป็นนักการเมืองค่ะเราก็ต้องกล้าที่จะยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองโดยเฉพาะดิฉันเองได้ทำหน้าที่ในฐานะเป็นประธานกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคในขณะนั้นนะคะแล้วก็ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงในที่สุดก็สามารถเอาเงินคืนจากบริษัทดิไอคอนแล้วก็พี่น้องประชาชนก็ ไม่ติดใจในเรื่องนี้เลยฉันก็ได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดค่ะ แม้กระทั่งวันนี้นะคะเองรัฐบาลท่านนายกแพทองธารชินวัตรท่านก็ได้สั่งการทุกหน่วยงานนะคะสั่งการทางหน่วยงานสคบเองได้ให้ติดตามคนที่กระทำความผิดนะคะเรื่องของกระทรวงการคลังก็เร่งรัดในเรื่องของการออกตั้งพรบเรื่องของการหลอกลวง
ค่ะ พี่พี่เดือนเขาบอกว่าเทวดาเนี่ยอาจจะจะอยู่ในเพื่อไทยอย่างเงี้ยค่ะจริงไหมคะ
อ๋อไม่มีหรอกค่ะมีแต่ที่นี่มีแต่สสแล้วก็ผู้บริหารแล้วก็ พรรคเพื่อไทยเนี่ยหัวใจคือประชาชนอยู่แล้วท่านก็ย้อนกลับไปดูเทวดาของท่านค่ะไม่ต้องมาคิดถึงว่าเทวดาที่จะมีพรรคเพื่อไทย เทวดาก็คงอยู่บนท้องฟ้าค่ะ
จะมีการดำเนินคดีกลับไหมครับ
อ๋อไม่ค่ะเพราะว่านักการเมืองที่จริงก็คือจะไม่หาเรื่องกับพี่น้องประชาชนหรือไม่ดำเนินคดีเราจะเอาความถูกต้องแล้วก็สิ่งสำคัญสูงสุดก็ขอให้กระบวนการที่เรื่องของดิไอคอนนี้ดำเนินการไปตามกฎหมายแล้วก็เอาเงินคืนให้กับพี่น้องประชาชนผู้ที่แจ้งความเสียหายค่ะ
หมายถึงว่าจะดำเนินคดีกับทางพรรคพลังประชารัฐไหมเพราะว่าเปิดหน้าชนพรรคเพื่อไทยแล้วก็เหมือนพยายามที่จะโบยทุกอย่างให้เป็นพรรคเพื่อไทยหมดเลย
ก็จริงๆการที่จะมาโบ้ยให้พรรคเพื่อไทยอ่ะในขณะที่พรรคพลังประชารัฐขณะนั้นเป็นพรรครัฐบาลนะคะทำไมคุณปล่อยให้กับ บริษัทเหล่านี้ลอยนวลแล้วก็มาหลอกลวงพี่น้องประชาชนค่ะ ก็ใช้องค์กรของสภาผู้แทนราษฎรเป็นหน่วยงานที่ตรวจสอบ
พี่เดือนรู้จักส่วนตัวไม่ได้รู้จักกับบริษัทบอสอะไรต่างๆไม่รู้จัก
ไม่รู้จักค่ะ ไม่รู้จักไม่รู้จักสักบอสเลยค่ะ
ครับผมผมมายืนยันนะครับว่า
เดี๋ยวท่านประเสริฐพงศ์ค่ะ
ตอนที่ทำงานร่วมกับท่านรัฐมนตรีมณพรเนี่ยเราทำงานตรงไปตรงมาการที่มีข่าวออกมาเรื่องมอม้าเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ให้ความเป็นธรรมเนาะ สำหรับท่านอดีตประธานท่านมานะโดยแล้วก็ท่านมณพรด้วยผมอยู่ในกรรมาธิการสมัยนี้สมัยที่สองเราก็ยังยืนยันว่าในการทำงานของเราทำแบบตรงไปตรงมา
ใช่
แล้วก็แสวงหาข้อเท็จจริงในชั้นกระบวนการกรรมาธิการที่เรียกหน่วยงานมาผู้ร้องมานะครับแล้วก็ผู้เสียหายมาเนี่ยครับ
อืม
เราจนเราได้ได้ข้อยุติแล้วก็ไปเซ็นสัญญายอมอะไรกันแล้วก็ชดใช้เงินคืนกันในตอนนั้นแต่ประเด็นก็คือว่าทำไมรัฐบาลถ้ารัฐบาลสั่งใส่ใจนะตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ
อืม อืม อืม
ว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็ดูแลว่าไม่ควรเกิดขึ้นอีกเนี่ยหรือว่าไปดูในกระบวนการที่บกพร่องเนี่ยมันเกิดจากอะไรในสคบหรือเปล่า
อืม
ก็เรื่องนี้คงจะไม่เกิดขึ้นเราก็เคยตั้งข้อสังเกตไปแล้วครับ
คือตอนนั้นน่ะทางกรรมาธิการเองเนี่ยจบเรื่องโดยการที่ผู้เสียหายกับผู้ถูกร้องเนี่ยเขา
สคบ
ครับ
ไกล่เกลี่ยกันจบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเราก็คิดว่าเอ่อพอมันเรื่องมันจบแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยมันควรจะเป็นเรื่องกระบวนการการบริหารภาครัฐ ที่ที่มีกรณีเกิดขึ้นแบบนี้แล้วเนี่ยประชาชนเสียหายมันไม่ควรจะไปเกิดต่อไงครับ
แล้วก็ตอนนั้นมีผู้ที่เสียหายมาร้องกับกรรมาธิการแค่รายเดียวนะคะไม่ได้มีไปมาเป็นจำนวนมาก มาร้องแค่รายเดียว คุณค่ะ
ครับ
เทวดาอยู่ไหน
เทวดาที่ไหนไม่รู้
<laughs>
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ